ป้าอย่าเดินไวสิ
เหรอไม่รู้อ่ะเมื่อกี้บอกป้าเดินเบาๆนี่แกขยมทำไมเล่า กลับไปอีกรอบไหมลูก
ไม่
โอ้ยเดี๋ยวมือไปโอ้ยร้อยแก้วมาโถย
นี่เลยแก้กี่เองค่ะป๊าไม่ได้ช่วย
อย่าออกนอกทางแล้วกันลูก
ให้มันนาน สวัสดีค่ะไปไหนดีคะ
เขาใหญ่ค่ะ
และตอนนี้ร้อยแก้วอยู่ที่ Rapsodia Park เขาใหญ่ยินดีต้อนรับสู่ช่องเลี้ยงลูกติดเหวี่ยงร้อยแก้ว All Area ค่ะ ที่นี่มีกิจกรรม adventure อะไรตามร้อยแก้วมาดูเลยค่ะไป
ทางนี้ป๊าป๊าลงทะเบียนให้อยู่ข้างล่าง ใส่แมสก่อนด้วย
อ๋อ ใส่แมส ไม่แม่หนู
มาทางนี้ ทางนี้ไป
อ๋อโอเคค่ะไป
ทางนี้
กิจกรรมแรกของร้อยแก้วก็คือ zipline ค่ะ ไปใส่อุปกรณ์จ้ะ
นี่เรามาจากรถเมล์เลยนะเนี่ยเก้าอี้เนี่ย
ที่นี่มีทั้งหมด17ฐานนะคะ เดี๋ยวร้อยแก้วจะได้ให้หมดเลย
จะมาผ่านได้เหมือนกันครับแต่
ตอนนี้เราก็ต้องมาฟังเจ้าหน้าที่เขา train ก่อนนะคะ
ปกติเราจะติดเราจะไม่ผ่านครับใช่ครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับเราจะขึ้นไปด้วย
เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ทั้งหมด
อ๋อ
ตลอดนะครับ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยว staff ช่วย
ไม่ใช่เอากรรไกรตัดเลย โอ้ดูทุลักทุเลมากเลยนะเรา
พร้อมแล้วไปค่ะ จึ๊บจึ๊บและไออันเนี้ยหนูใส่ยังไงให้ฟาดบ่าเหรอฟาด
ไป เข้า ไม่ใช่อันเนี้ยยังไม่ได้ไปไหนเธอก็ดึงลงแล้วก็คล้องตัวนี้ไว้ก่อนยังไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเธอไปตรงนู้น
ใช้เวลาเท่าไหร่คะ ทั้ง17ฐาน
ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าใช้อุปกรณ์ไวไหมถ้าไวก็ประมาณไม่ถึง90
3 วัน
โห90 นาที
ไม่ถึง90นาทีครับ
ไม่ถึงครับ
โอเคประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละเนาะ
รวมๆคือเราจะตีรวมๆไว้ก่อนนะ
เครื่องหมายสีแดงนะครับ วิธีการเริ่มเกมให้เรานำคาราบีนครับไปคล้องกับตัวเกมนะครับตามด้วยซิลค์นะครับ
สีแดงนะ คล้องครับ ครับ
ค่อยๆสอดเข้าไปครับ ตัวนี้จะเป็นเกมเดินนะครับสังเกตครับระหว่างสายเคเบิลไม่มีสิ่งกีดขวางด้านหน้านะครับ ให้เราปล่อยอุปกรณ์ไว้ด้านหลังเลย อุปกรณ์จะไม่ติดนะครับ อุปกรณ์จะตามเรามาเอง
ไม่ต้องกลัวครับขึ้นไปยืนยืนบนนี้ก่อนไม่ถึง
อันนี้คือเราลองบ้างเนาะ
ยืน ลองบ้าง ของเข้าไปไอ้แดง เขียวเข้าไป ใจเย็นอ้าว ปั๊บ
จึ๊บ
ไอ้นี้เขาจะบอกให้ไว้ข้างหลังแล้วเราก็ลุยเลย
จึ๊บ เฮ้ยจึ๊บจึ๊บ
ไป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 
ว้าย
ไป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 
เจ็บป้า
เอาไปสิ ไปแค่เดินอย่างนี้ดิขาแบบป้าดิอย่างนั้นมันจะอ่างอยู่ยาก ไปเกาะไว้นะ นั่นแหละ ซ้อมเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเจอของจริงกันละดูที่ว่าร้อยแก้วจะไหวไหมแล้วดูสิคอตูมนี่แต่งตัวร้อยแก้วมาเป็นตัวอะไรเนี่ย ฮะเป็นตัวตลกอ่ะ
<laughs> สีสัน colorful ไง
อุปกรณ์เยอะเหลือเกิน
ไปเดินนำไปเลยนะ
ชอบมากเรียนหนังสือไม่ได้ขนาดนี้นะ ทำผิดทำถูกนี่แม่ประกอบเครื่องมือแป๊บเดียวเสร็จ
แล้วแก้วสู้ๆโอ้ยฐานแรกง่ายๆอ่ะ
เดินนะครับเราก็ปล่อยอุปกรณ์ข้างหลังได้เลยเราก็ ใส่เคเบิลสีดำ
สบายมากแค่นี้เอง ป้าอย่าเดินไวสิ
เหรอไม่รู้อ่ะแก้วจับอย่างนี้ได้จับอย่างนี้ได้
Safe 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 ส่งมือได้ แล้วก็เดิน
เมื่อกี้บอกป้าเดินเบาๆนี่แกขยมทำไมเล่า โอเคด่านแรก โอ้โหมันเดินยากวะเนี่ยอ้อ เฮ้ยกลัวเนี่ย
โอ๊ยทำไม
นี่กี่ฐานนะพี่
ฐานที่3
โอ้โหแค่ตา โอเคครับแต่มันสนุกเด็กๆต้องมาลองเรียนรู้ครับ
ไหวไหมป๊าป๊า
ไม่ไหว
<laughs> สู้สู้ ป๊าป๊าเหมือนจะไม่ไหวเลย
ตรงนี้ต้องย้ายอุปกรณ์นะ 4 ขวบมันทำได้มาแล้วเหรอ ไม่ต้องข้ามได้แต่ของเราตรงนี้ไม่ได้เหรอ
แม่รู้สึกว่าด่านนี้ยากมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าทางมันชันขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมป๊าป๊าอยู่ตรงนู้นเลย ร้อยแก้วต้องไปให้ได้แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ประกบไปข้างๆนะคะ ร้อยแก้วสู้ๆนะลูก ถึงแล้ว
ยาวมาก โอเคแล้วแก้วมือถูกต้องมืออย่าไปปล่อยนะ แล้วแก้วป้าไปก่อนนะ
ป๊าป๊ามาแล้ว
ไปเลย ปั่นเลยครับ กลับไปอีกรอบไหมลูก
ไม่
<laughs> ตรงบันไดนะโอ้ย
ลงบันไดนะ
เฮ้ยเสียวว่ะเสียวว่ะโอ้ยขาสั่นนะร้อยแก้ว
เราเข้ามาสู่ด่านปีนผาแล้วนะคะไม่ใช่ว่าจะโหนอย่างเดียวเนาะเราก็ต้องปีนหน้าผาด้วย
ไป
อันนี้คือช่วงที่ยาวที่สุดตรงนี้ใช่ไหมคะ70 เมตรป๊าป๊าสู้ๆ พี่มารับร้อยแก้วไปแล้วค่ะ แก้วกำลังค่อยๆปีนลงมาแล้วค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากร้อยแก้ว
เหยียบเข้าหน้าป๊าปึ้งคอย
ยืนขึ้นเลยครับ
โอเคครับร้อยแก้วเก่งครับลูก เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ร้อยแก้วฐานสุดท้ายแล้วลูก
มาถ่ายหนูพอดีเลย โอ้ ลองดูนะครับอุปกรณ์ถ้าเราสมมุติว่าเราพลาดพลั้งหล่นมา
ทำไมต้องให้หนู
อ๋อก็จะห้อยมานี้ไปลูกไปเลยไปเลย ไปโอ้ยเดี๋ยวมือไปโอ้ยร้อยแก้วมาโถย เห็นปะเนี่ย เห็นใช่ไหม โอ้โหดูดิป้าก็ก้มถ่ายไปดิ
เย้ถึงแล้วสำเร็จแล้วเราก็ทำสำเร็จแล้วค่ะ เย้ถึงแม้จะเหนื่อยไปนิดนึง
<laughs> เยี่ยมมากเลย เก่งมากทั้งร้อยแก้วทั้งป๊าป๊าเลย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Rapsodia คาเฟ่นะครับพอดีร้อยแก้วเหนื่อยมากแล้วก็เลยมาสั่งกาแฟกินด้านบนนี้ก่อนฮะเป็นเมนูประมาณนี้ Orange Black Coffee Peppermint Sunrise นะครับ คลาสสิก เดี๋ยวเราต้องไปขี่ ATV ต่อครับแล้วเราไปทำ ATV เสร็จแล้วเราอาจจะมาแวะทานข้าวตรงนี้ต่อ ตอนเที่ยงอีกทีหนึ่งตอนนี้เราพักกินน้ำชื่นใจชื่นใจก่อนครับหลังจากที่เราไปเล่น zipline มา โหนตัวนี้มาตอนนี้เราจะไปนี่ต่อ แล้วก็มาแวะกินกาแฟตรงนี้ โอเคครับตอนนี้เราถอดแมสก่อนนะครับเพราะว่าเราเดินไปสั่งเครื่องดื่มมาแล้วเราก็อยู่แบบคนเดียวเลยครับอยู่กันแบบไม่มีใครครับลองมองไปแล้วแพนกล้องไปเลยไม่มีใครเลยจริงๆครับ เราก็เลยขอถอดแมสเพื่อจะกินน้ำแก้วนี้ก่อนครับ
เพราะว่าที่นี่อะค่ะเขามีคาเฟ่ด้วยที่นี่คือ
และ
Rapsodia คาเฟ่
ใช่แล้วครับ
ใช่ ที่นี่อร่อยแน่ๆ
Rapsodia คาเฟ่นะครับอันนี้คือเครื่องดื่มของเราที่เราสั่งมาวันนี้
เว้ยอันนี้หวานอร่อย
อันนี้คือนมโรงเรียนของร้อยแก้ว
<laughs> นมชมพู
สุดยอด อร่อยอร่อยอร่อย
บรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
รสชาติเครื่องดื่มก็ดีมากด้วย เล่นเหนื่อยๆร้อนๆครับมานั่งทานตรงนี้ได้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่พามาพาลูกมาก็ปล่อยลูกเล่นตรงนู้นแล้วตัวเองก็นั่งรอตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่อยากไปส่งกำลังใจขนาดนั้น
แต่เมื่อกี้แม่อยู่กับร้อยแก้วตลอดเลยเนาะ
ฉันจะอยู่ตลอด
<laughs> อยู่ข้างล่างไง
ฉันจะอยู่ตลอด
คาเฟ่ที่นี่ก็บรรยากาศดีตรงนู้นมีสระว่ายน้ำด้วยเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นที่พักด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคือคาเฟ่ที่นี่บรรยากาศดีมากแล้วตรงด้านนู้นมีสระว่ายน้ำด้วยถ้าถามว่า
ใช่
รู้จักเดอะปาร์คไหมเนี่ยแหละครับเขาอยู่เครือเดียวกันกับเดอะปาร์คเขาใหญ่
เดอะปาร์คเขาใหญ่
ร้านเหรอ
เดอะปาร์คโรงแรม อร่อยอ่ะ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะกินกาแฟกินน้ำเครื่องดื่มให้ชื่นใจแล้วเราจะไปเล่น ATV ต่อครับ หลังจากที่เราทาน กาแฟข้างในเสร็จเรียบร้อยนะครับทำน้ำดื่มเย็นๆชื่นใจเราก็มาถ่ายรูปตรงนี้ครับเป็นจุดชมวิวที่ร่มรื่นมาก สวยๆ ตรงนี้ครับที่เขาใหญ่ ถ้ามีโอกาสมาร้อยแก้วชวนเพื่อนๆมาไหม
มาค่ะ
ที่ไหนคะ
แรปโซเดียเขาใหญ่มากันเยอะๆนะคะ
จะได้เจอบรรยากาศอย่างนี้ แต่ว่าความสนุกยังไม่จบอยู่เท่านี้ครับ เราจะต้องไปขี่ ATV ต่อ แต่ตอนนี้เราจะพาร้อยแก้วเขาเจอผลไม้แปลกก่อน ร้อยแก้วดูลูกนี้สิ
หนูก็งงมันคือที่นกมันกินเหรอ
มันคืออะไรทำไมมันแปะแบะออกอ่ะ
พ่อรู้ไหมคะว่ามันคืออะไรถ้ารู้แล้วบอกเลยแก้ด้วยนะแต่ลูกนี้มันไม่แบะ
มันยังไม่แบะมันจะเป็นอย่างนี้ แต่พอมันแบะออกมา มันจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้คือกำลังจะให้ร้อยแก้วขี่ ATV แล้วครับ ไม่รู้คนเดียวจะขี่ได้ไหม ขี่คนเดียวไหม
มีคนเดียว
ไม่ได้ดูป้าไปด้วยก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวหนูขี่ต่อเลย
ใส่หมวก
ใส่หมวกใส่หมวก นี่ครับ
ทำไมต้องใส่หมวก
ต้องใส่ดิครับ
ใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่พี่ไม่ให้ขับ
เห็นไหมไม่ใส่พี่เขาไม่ใส่ใส่แมสด้วยเพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย
ก่อนนะ หากุญแจก่อน
พร้อมไหมคะร้อยแก้ว
ฮะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมอ่ะ
โอเค
ไปแล้วไป เบาเบาเบาไปก่อน ไป ปล่อยมือนะ ไปเองนะ
ชิวๆค่ะ
ชิวๆเหรอโอเค
นี่เลยแค่ขี่เองค่ะป๊าป๊าไม่ได้ช่วย
อย่าออกนอกทางแล้วกันลูก แก้วได้มาขี่รถ ATV เองครับที่แรปโซเดียเขาใหญ่นะครับแรปโซเดียพาร์คก็คือเป็นกิจกรรม adventure ที่นี่นะครับ โอ้โหเร่งเครื่องใหญ่แล้วมามามาโอ้ยเสียวเว้ย ไม่พูดเลยไม่พูดไม่จาอะไรขี่อย่างเดียวเลยลูก
เอาให้มันนานๆ
ไปแล้วครับร้อยแก้วไปเองแล้วครับ อ๋อ ลงเนินต้องใช้เบรกช่วยครับเพราะฉะนั้นร้อยแก้วอาจจะเบรกได้ยังไม่ดีนะเราเลยต้องช่วยร้อยแก้วตรงนี้ก่อน
ฟ้าน่ากลัวอ้า อ้า อาบ้าโดโดอาบ้าโดตาย
มาแล้ว กลับมาแล้ว
ไม่หล่นน้ำกลับมาได้แล้วปลอดภัยร้อยแก้วลง เป็นไงบ้างร้อยแก้วสนุกไหม
ชอบไหมคะลูก
เอาอีกไหม
ชอบค่ะ หนูอยากเล่นเซิร์ฟแล้วอ่ะ
ก็คือมีสนามเซิร์ฟด้วยเดี๋ยวเราจะไปเล่นเซิร์ฟกันเนาะ
ถั่วตุบ
แต่งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟกัน
ตอนนี้ร้อยแก้วอยู่ที่ลับโซเดียเขาใหญ่นะครับตอนนี้กิจกรรมต่อมาของร้อยแก้วคือการเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่เขาเพิ่งจะสร้างถนนใหม่เลนใหม่ขึ้นมานะครับ อ่ะไปอย่าไปเร็วนะเดี๋ยวป้าจะพาประคองไปก่อนเพราะลูกนี้สูงกันอ่ะหนึ่งสองไป
อันนี้เป็นเปาบัน
เปาบัน
เปาบันปูอัดคือแป้งซาลาเปา
อ๋อแป้งเป็นซาลาเปาไปทอดแล้วก็ข้างในเป็นไส้ปูอัดของโปรดร้อยแก้วเลยใช่ไหมครับ
ไปทอด ใช่ ใช่อันนี้เป็นแป้งซาลาเปาส่วนอันนี้เป็นขนมปังขอโทษทีไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหมมาถึงปุ๊บใส่เลยใช่ไหม
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยไหมครับ
สุดยอด
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาที่นี่นะอย่าลืมนะมาเล่นอะไรบ้างนะ
มีเล่น zipline มีเล่น
ขี่รถ
ATV
แล้วก็กินอะไร
ของอร่อย
เขาเรียกว่าเปาบันใช่ไหมครับโอเคแล้วก็นี่ครับของเราอูด้งหมูตุ๋น
ใช่
แล้วก็นี่เหลือ
แม่ขอลองกินอูด้งหน่อย
ปียอด
โอเคถ้างั้นคลิปนี้เราปิดคลิปกันไปเลยดีกว่าแล้วแก้ว
ร้อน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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด ระฆังด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ่ะอันนี้อ่ะกินแป้ง เห็นเหรอ
เอามันขึ้นมือได้ไหม
เฮ้ยมันจะกัดหรือเปล่าลูกป้าไม่รู้นะ
ไม่กัดมันเล็ก
แล้วหัวอยู่ตรงไหนเนี่ย
หัวมันอยู่ฝั่งนี้ตาอยู่ตรงนี้เห็นไหม
เอ้าเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ทางนี้เหรอนี่ก้นเหรอ
ใช่
บ้าไม่ใช่ร้อยแก้วเท้าหันไปทางนู้นหัวอยู่ฝั่งนี้ลูก
ฮะ
นั่นหางเปล่า
เออนั่นหางหัวอยู่ฝั่งนี้ทู่ๆนี่เพราะปลายเท้าเห็นไหมปลายเท้าก็หันไปทางนี้
ก็อันนี้คือหัวมันจริงๆป้าหนูมีความรู้น่ะ
เอาจริงเหรอเอาไม่เถียงเอาไม่เถียง
ไหนดูสิ